Hello, good morning on Monday. สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ How are you today? วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง I am very good, thank you. สำหรับคุณครู เป็นวันที่ดีมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อ้าว ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการบ้านกันนะนะหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เรามาดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งคุณครูจะเป็นคนพูดนะคะ ให้เรา writing alphabet นะคะ ให้เราเขียนตัวอักษรนะคะ จะมี A แล้วก็ B นะ ให้เลือกนะคะ คุณครูจะพูด A ก่อนนะคะสำหรับอักษร A นะ ภาพไหนที่ match กับที่คุณครูบอกเวลาไปนะคะ ให้หนูเขียน A ลงไปเลยนะคะ อ้าว โอเค มาดูค่ะ A แรกนะ A แรก six o'clock A แรก six o'clock อ่า มา A ที่สองค่ะ A เติม A ลงไปนะคะ eight o'clock eight o'clock ข้อไหน อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนเป็นตัวอย่างให้ eight o'clock ครูได้พูดถึงตัวนี้นะคะ eight o'clock ครูก็เลยเติม A ลงไป อ้าว มาค่ะ ข้อต่อไปนะ เติม A ลงไปนะคะ twelve thirty twelve thirty นะ แมทช์กับข้อไหนคะ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด แมทช์กับข้อไหน six เอ่อ twelve thirty นะคะ เขียนอักษร A ลงไป แล้วข้อต่อไปนะคะ อักษร A ตัวต่อไป คือ four forty-five four forty-five นะ อ่า โอเค มา ทีนี้ถึงตราอักษร ถึงคราวอักษร B แล้วนะคะ อ้าว อักษร B มาเริ่มเลยค่ะ B แรก seven forty-five อ่า ไหน seven forty-five นี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้ อ่า หนูก็เติม B ลงไป อ้าว B สอง B ตัวที่สองแล้ว A เนี้ย two fifteen two fifteen นะคะ ตัวไหนลูก อ้าว B ต่อไปนะคะ B ต่อไป three o'clock three o'clock อืม อ่ะ ข้อ B สุดท้ายนะ B สุดท้ายให้เติม B ten o'clock ten o'clock อ่า โอเค ไปต่อไปค่ะ มาดูข้อ B กันนะคะ ส่วนข้อ B นะ read trace or write circle นะคะ ให้เราอ่านแล้วให้เราเขียนนะคะ เขียนตามรอยปะนะ แล้วก็วงกลมภาพที่ถูกต้อง อ้าว ข้อหนึ่ง it is five it is five นะคะ ข้อไหน นาฬิกาสองรูปนี้ข้อไหนบ่งบอกถึง five ข้อไหนบ่งบอกถึงห้าโมงคะห้าโมงใช่ไหมลูกห้าโมงก็ต้องตัวนี้เลยใช่ไหมคะ หนูก็วงกลมไป วงกลมไป อ้าว ต่อไปข้อสอง What time is it? It is one thirty. It is one thirty. อันไหนเอ่ย สองภาพนี้ค่ะ สองภาพนี้อันไหน one thirty ลูก อ่า หนูก็วงกลม วงกลมเหมือนตัวแรกที่ครูวงนะคะ ส่วนข้อสาม อ้าว เรามาดู ทีนี้เขาให้เราเขียนตามเส้นปะละ เขาให้เราฝึกเขียน What time is it? What time is it? แปลว่า นี่เวลาเท่าไหร่แล้ว What time is it? นะคะ It is ten forty-five. It is ten forty-five. หนูมาดูซิ ten forty-five อยู่ตรงไหนนะสองภาพนี้ ถ้าตัวไหนถูกให้วงกลมเหมือนตัวนี้ใช่ไหมคะ ให้ไปวงกลมข้างหน้า ข้างหน้าวงกลม แล้วให้หนูมาเขียนตามเส้นปะแบบนี้นะคะ เขียนไปตามเส้นปะแบบนี้ลูก W H A T หนูเขียนไป หนูเขียนไปตามเส้นปะนะ ทีนี้มาข้อสี่ ข้อสี่นี้เขาให้เราเขียนหมดเลยนะคะ ให้เราเขียนเป็นประโยค ถ้าสมมุติว่าเราอยากถามใครสักคนหนึ่งนะ เราควรจะถามเขาว่ายังไง What time is it? ใช่ไหม หนูเขียน What time is it ลง ทั้งหมดนี้หนูเอามาหมดเลยนะ แล้วก็ตอบให้เขาด้วยนะคะ It is one fifteen ใช่ไหม อ่า หนูตอบแล้วหนูก็มาเขียนวงกลมตรงนี้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ โอเค อ้าว วันนี้เอาพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาตรวจพร้อมกันนะคะ โอเค bye bye guys have a good day.